ปนในวันนี้ที่เราจะได้เรียนรู้กันเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะตั้งครรจนถึงระยะหลังคลอดวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในหน่วยนี้คือบอกวิธีการเตรียมแม่ตั้งครรภและครอบครัวให้มีความพร้อมและทัศนคติที่ดีต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ช่วยเหลือแม่หลังคลอดให้แม่ให้นมแม่ได้อย่างประสบความสำเร็จได้ สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะก็จะเป็นคุณรังสรรค์มาระเพนค่ะคสวัสดีค่ะค,คุณรังสรรค์จะเป็นคุณพ่อลูกสองนะคะที่มีประสบการณ์นะคะชื่นชมมากเลยค่ะครั้น,นี้อยากจะทราบว่าคุณรังสรรค์เนี่ยทำอย่างไรคะในการที่จะช่วยคุณแม่ให้สามารถเลี้ยงล,ลูกด้วยนมแม่ได้ก่อนอื่นนะครับก็คือตอนที่ภรรยาผมตั้งครรภ์น,นะครับ เราก็จะมีการศึกษาก่อนหาหนังสือมาอ่านศึกษาตำราก่อนว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีข้อดีข้อเสียอย่างไรประโยชน์คืออะไรบ้างนะครับจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราศึกษาข้อมูลได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยตอนที่เมื่อภรรยาผมไปฝากท้องทีงท่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์ให้คําแนะนําอีกด้านหนึ่งครับก็เราก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นในการคัดเลือกว่าสิ่งที่เราจะเลือกว่าเราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดีหรือว่า มีประโยชน์หรือข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างอะไรครับต้องมีการศึกษาก่อนครับผมนอกจากคุณพ่อแล้วเนี่ยที่มีประสบการณ์ช่วยภรรยาในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในครอบครัวของคุณรังสรรค์มีใครบ้างอีกนะคะที่ช่วยให้แม่เนี่ยเขาได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่างได้อย่างประสบความสําเร็จครับจากที่เราแต่งงานกันแล้วเนี่ยภรรยาผมก็ย้ายมาอยู่บ้านผมนะครับคนรอบข้างก็จะมีคุณคุณปู่คุณย่าเป็นคนดูแลด้วยนะครับแล้วก็จะมี ญาติญาติมาดูแลเป็นช่วงๆนะครับมาดูแลพ,พ่อแม่แล้วก็มีผลต่อภรรยาด้วยก็คือว่าเราจะรู้ว่ามีเรามีพี่น้องเนี่ยก็คือเขาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เขาก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของเขา่าให้ภรรยาผมฟังเอเราก็เรามีข้อมูลตรงนี้มาศึกษาบวกกับการที่เราศึกษาจากตำราด้วยครับมันเป็นข้อดีอันนี้ครับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับผมก็เยี่ยมเลยค่ะในช่วงที่คุณพ่อพาภรรยามาฝากคันเนี่ยค่ะ คุณพ่อได้รับการดูแลยังไงคะที่จะเตรียมความพร้อมให้มีความพร้อมทางจิตใจความพร้อมทางทัศนคติที่อยากจะให้มีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เมื่อตอนที่ลูกคลอดออกมาครับจากที่ว่าสังคมไทยเราอ่ะนะครับก็คือทุกครอบครัวเนี่ยก็คือเราคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องเป็นผู้นําครอบครัวนะครับตามหลักแล้วผู้นาจะต้องเป็นผู้นําครอบครัวจะต้องหาไรายได้ เพาทางบ้านเพราะฉะนั้นน่าเป็นสิ่งที่เป็นเอื้อประโยชน์ให้กับภรรยาผมในการเลี้ยงลูกเ้วยงนมแม่เพราะคือภรรยาผมไม่ต้องไปทำง,งานนอกบ้านจะเป็นหน้าที่ของผู้ชายต้องรับผิดชอบตรงส่วนนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าในเรื่องของเราศึกษาในเรื่องของออคุณประโยชน์ของนมแม่แเราก็พบว่าเฮ้ยนมแม่นะี่มีประโยชน์มากมายมีสา,สารอาหารซึ่งมีผลต่อสมองของเด็กไม่ว่าจะเป็นมีส่วนของ DHA ทอลีนอะไรก็มีผลต่อเด็กเหมือนกันพัฒนาสมอง นในส่วนของทัศนคติเรื่องทั่วๆไปก็คือว่าเรามีมุมมองที่ดีในการเลี้ยงลูกนมแม่เพราะว่าเราต้องการให้ลูกเนี่ยมีคุณภาพะนะครับอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเรียกเลียงลูกด้วยนมแม่เป็นหลักครับในครั้งแรกที่พาคุณแม่เนี่ยมาฝากคันค,คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับอะไรจากโรงพยาบาลบ้างคะในหน่วยฝากคันนั้นที่เกี่ยวกับเรื่องของนมแม่คะ่ะ ก็จะมีตอนที่ผมพาภรรยาไปฝากคันจะไปที่แผนกเอ็น,นี UNC, ใช่ไหมครับ<ช>ตอนนี้ก็จะมีพยาบาลมาให้คาแนะนําในเรื่องของประโยชน์ในการให้นมแม่นะครับ<ช>มีการตรวจเต้านมด้วยครับ<ช>แล้วก็จะให้คุณพ่อมีส่วนร่วมในตรงนี้ว่าให้สังเกตความผิดปกติของเต้านมแล้วก็การดูในเรื่องของในไตรมาสสุดท้ายนะครับที่คุณพยาบาลบอกก็คือว่าจะมีน้ํานม ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับออกมาที่เต้านมที่หัวนมนครับก็คือได้รับความรู้ด้วยใช่ได้รับะความรู้จากคุณพยาบาลบอกมาครับครับผมแล้วในช่วงไตรมาสที่2มีการย้ําอีกไหมคะว่านมแม่มีประโยชน์อะไรคุณแม่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรสืบเนื่องจากว่าเวลาที่เรา,าผมพาภรรยายไปฝากรังที่แผนกเอ็นเนี่ยผมพบว่า าบาลเนี่ให้คาแนะนา,นาทุกรอบคบไม่ใช่เฉพ,าะเ,พาะเป็นไตามาสนะครับทุกไตามาสเลยครับก็จะพูดถึงตั้งแต่ไตามาสแรกๆก,ก็คือว่าในเรื่องของการใส่เสื้อในเพื่อจะซัพพอร์ตเต้านมเพราะว่าเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์การขยายของเต้านมมันจะมีมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่การดูแลในเรื่องของการขยายของเต้านมการใส่ เส้อในซัพพอร์ตนะครับแล้วก็ในไตมาสที่2ที่สาเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่เรื่อยๆแล้วจนไตมาสุดท้ายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของน้ํานมที่ไหลออกมาตามที่ผมแจ้งไปนะครับมีออกมาบ้างนะใช่บางคนนะคะบผมแจ้วคุณพ่อเนี่ยใส่ใจภรรยามากเลยค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะครับผมก็ศึกษาจากตำรายแล้วก็ถามจากพี่น้องคนรอบข้างนะครับก็มีผลนะครับครับผมในช่วงที่สามเดือนสุดท้ายใกล้คลอดคุณพ่อได้ มีประสบการณ์ที่ทางหน่วยเอ c เนี่ยเขาได้สอนคุณพ่อในการจับอุ้ม,มหรือว่าทาโลกให้ถูกวิธีการจัดท่าลูกท่าต่างๆในการให้นมแม่บ้างไหมคะมีครับเขามีการสอนการอุ้มให้ลูกกินนมนะครับก็คือบางทีน่ยผู้ชายอาจจะไม่ถนัดแต่หมายถึงว่าเวลาที่ภรรยาอุ้มให้ลูกกินนมเน่ยเราก็จะมีตัวที่เป็นหมอนหรือว่าผ้ามาซับพอร์ตตรงบริเวณใต้แขนเพื่อจะให้ ถ่าที่กระชับกระชับขึ้นเพื่อสะดวกในการดูดกืนของลูกครับเขาก็จะมีวิธีการสอนนะครับให้พ่อมีส่วนร่วมด้วยครับแล้วในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะให้เราสังเกตว่าเฮ้ยเวลาที่มีความผิดปกติของเต้านมเนี่ยดูยังไงบ้างอันนี้พยาบาลก็จะสอนเป็นทิศเล็กๆ,ๆน้อยๆให้คุณคพ่อดูครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยภรรยาผมในการที่ว่าเลี้ยงลูกด้วยน,นมแม่ครับเมื่อก่อนที่จะลูกจะคลอดค,ค,คุณพ่อคิดยังไงกับการให้นมแม่คะ ผมว่าก็คือว่าตามหลักแล้วคือผมเนะ่ยเนื่องจากว่าทํางานราชการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการลาเพื่อช่วยภรรยาเลี้ยงลูกอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีนะครับอันนี้เป็นตัวสนับสนุนว่าเฮ้ยผมก็ทำเรื่องขอลามาเพื่อจะดูแลลูกด้วยอันนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนใช่ใช่แล้วแล้วก็หน่วยงานเอื้อครับผมบก็คือให้เรามาช่วยในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยากถามเรื่องทัศนคตินะคะว่าทําไม ตัดสินใจในการให้นมแม่ก็คือจากประสบการณ์ตรงนะครับก็คือเรามีพี่น้องครับเขามีบุตรนะครับเขาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นประโยชน์ก็คือว่าเขาจะบอกข้อดีของเราว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยเด็กไม่ค่อยป่วยนะอันนี้คือข้อดีแล้วจากการที่เราศึกษาจากตำราจากหนังสือหาหนังสืออ่านหรือจากในเว็บไซต์ต่างๆเขามีมากมายเขาก็บอกข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดี นะครับซึ่งเป็นการสร้างสมในเรื่องของภูมิต้านทานให้ลูกด้วยนะครับแล้วจากประสบการณ์ตรงของพ่อแม่ผมก็คือว่าตอนนั้นแม่บอกว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วตอนนี้เด็กเนะี่ยผมไม่ค่อยป่วยอันนี้เป็นข้อดีชัดเจนเลยครับเป็นประสบการณ์ตรงจากพ่อแม่ผมเองอันนี้คือเป็นมุมมองที่ดีสําหรับผมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติที่ดีจากครอบครัวนี้เองคิดว่าการส่งเสริมบทบาทของพ่อ ที่จะมีส่วนร่วมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ทําอะไรบ้างจากที่ภรรยาเริ่มตั้งครรภ์มาเนี่ยในตัวของผมก็คือว่าจากการที่เราเป็นผู้นําครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทเนี่ยเราเปลี่ยนก็คือว่าจากที่เราทํางานนอกบ้านอย่างเดียวเนี่ยปุ๊บ mm hmm. นะครับเรากลับถึงบ้านปุ๊บเรารู้แล้วว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันเหนื่อยนะครับ mm hmm. อะไรที่เราช่วยภรรยาได้ mm hmm. เช่นการซักผ้าอ้อมหรือการเปลี่ยนมาเลี้ยงลูกบ้าง อันนี้เป็นการช่วยภรรยาในการที่ว่าเขาได้เบาลง <Okay. S 2> นะครับเขาได้มีเวลาพักผ่อน <Okay. S 2> แล้วเวลาที่เขาได้พักผ่อนปุ๊บมันเพิ่มในเรื่องของน้ํานมด้วยนะครับมันมีประโยชน์ก <Okay. S 2> ็คือว่าเขาเหมือนได้พัก <Okay. S 2> ได้พักแล้วได้รีแลกซ์แล้วน้ํานมก็จะออกดี <Okay. S 2> อันนี้จากการศึกษาของผมนะครับผมพบว่าอันนี้ครับเพราะนั้นเนี่ยกกบทบาทของพ่อเนี่ยควรจะแบบว่าช่วยภรรยาในทุกด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไม่ว่าจะเป็นก่อนตั้งคันการตั้งคันหรือว่าระยะหลังตั้งคันคก็คือต้องอยู่ในโปรเซสนี้หมดเลยครับป็นทุกขั้นตอนนะครับจากที่คุณรังสรรค์มีประสบการณ์การให้คุณแม่เนี่ยได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ถึงสองคนอะไรคะที่เป็นตัวที่ส่งเสริมให้คุณเนี่ยสามารถช่วยเหลือคุณแม่ให้นมแม่ได้สำเร็จได้มากเลยนะคะครับจากข้อแรกก็คือว่า จากตอนที่ภรรยากําลังตั้งครรภ์นะครับผมก็ได้ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือว่าจากประสบการณ์ตรงจากการที่มีพี่น้องเนี่ยเขามีบุตรนะครับเขาก็จะบอกข้อดีว่าก,การที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันมีประโยชน์นะมันสามารถสร้างภูมิต้านทานให้ลูกได้ถึง6เดือนนะครับประกอบกับแม่ประสบการณ์ตรงผมก็คือแม่แม่เนี่ยก็คือตอนที่ผมยังเล็กๆอยู่แม่ให้นมให้นมตัวเองเพราะนั้นทําให้เราเนี่ยแข็งแรงไม่เป็นโรคง่าย มันก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทําให้แบบว่าเฮ้ยเราน่าจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะ<ๆ>ก็เลยมาคุยกับภรรยาว่าเฮ้ยมันมีข้อดีเยอะแยะเลยนะถ้าเกิดเราเป็นไปได้เนี่ยอันที่หนึ่งเราควรจะมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดีกว่าเนาะในเรื่องของ<ๆ>เศรษฐกิจก<ๆ>ด้วยหลายๆเรื่องและประโยชน์ของลูกภูุ่มต้านทาน <ๆ S 2> ใช่ไหมครับในเรื่องของสารอาหาร,รในน้ํานมที่พัฒนาสมอง<ๆ>นะครับแล้วก็ในเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าเป็นที่ทํางานเนี่ยเขาก็จะมีแหล่ง เพื่อประโยชน์ในการที่บอกว่าเวลาไม่ว่าเราจะไปนอกบ้านไปที่ไหนไปห้างสินค้าพ่อะจะมีนมมุมให้นมแม่นะครับเพื่อสะ,ะดวกนะครับมุมเปลี่ยนพ้าอ,อ้อมนะครับก็จะมีให้เพระาะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่าเวลาจะพาลูกไปรับวัคซีนที่ไหนเราก็สามารถที่จะมีมุมพวกนี้ไปให้นมแม่ได้ตลอดเวลาไม่จําเป็นว่าเฮ้ยลูกออกนอกบ้านจะต้องอดนมไม่ใช่เลยครับมันมีมุมทุกมุมให้นม,มลูกได้มันมีวิธีการเยอะแยะมากมายครับ อะไรคะที่เป็นตัวส่งเสริมให้คุณเนี่ยสามารถทําหน้าที่ช่วยให้การเลี้ยงลูกตัวด้วยนมแม่เนี่ยประสบความสําเร็จก็คือผมนะครับต่งคมไทยผู้ชายส่วนใหญ่เราจะทํางานนอกบ้านแล้วเป็นหลักให้ครอบครัวใช่ไหมครับเพราะฉนั้นเนี่ยสิ่งแรกก็คือเราต้องตกลงกับภรรยาว่าภรรยาเนี่ยมีหน้าที่เลี้ยงลูกแต่ผมมาเป็นคนออกไปทํางานนอกบ้านหาเลได้เข้าครอบครัวแต่เมื่อผมกลับถึงบ้านปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่าเราต้องแบ่งเบาภาระ ภรรยาในเรื่องการช่วยเลี้ยงลูกนะครับการที่ว่าไปซักพะผักพระอ้อมใช่ไหมครับอันนี้เป็นพ่อสิ่งที่พ่อควรจะทำนะครับตลอดจนคอยดูแลเอาใจใส่ว่าในเรื่องของอาหารการกินว่าภรรยาเนี่ยได้ทานข้าวหรือยังมีอาหารทานทานหรือยังใช่ไหมครับรวมทั้งอาหารเสริมต่างๆอันนี้สิ่งที่พ่อควรจะทำนะครับจากการที่คุณได้พาภรรย,ยาไปฝากคันและได้ดูแลหลังคลอดด้วยคุณคิดว่า จุดเน้นที่ควรให้ความรู้คืออะไรคะผมคิดว่าจุดเน้นที่ได้รับตอนที่พาภรรยาไปฝากคันที่แผนเอ็นซีนะครับครึก็ให้ความรู้ตั้งแต่ให้ความรู้ตั้งแต่ระยะแรกเลยของการตั้งคันนะครับในเรื่องของประโยชน์ของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับในเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตลอดจนท่าอุ้มต่างๆอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยแล้วก็ตลอดจนปัญหาหลังคลอดว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างเช่นปัญหาในเรื่องของเต้านมคัดน้ำนมไม่ไหล นะครับน้ำนมไหลน้อยอันนี้ครับแล้วก็ตลอดจนความที่บอกว่าพ่อจะมีลักษณะว่าเฮ้ยจะอิจฉาลูกไหมนะแม่สนใจแต่ลูกอย่างเดียวไม่สนใจพ่ออันนี้เขาจะพูดถึงปัญหาที่ผ่าน,านมาว่าเป็นยังไงแล้ววิธีการแก้ปัญหามีอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่ได้รับนะครับค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อรังสรรค์ที่ได้มาเล่าประสบการณ์ตรงในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ขอบคุณค่ะ